เรียนผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยสำนักงานตำรวจข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ ปาประชิกอามต้องมีความรู้ความ ใช้อาวุธปืนเป็นประจำกายตามภารกิจของหน่วย ขาดโอกาสในการฝึกซ้อมและการฝึกฝนในด้านการยิงและการใช้อาวุธปืนอาจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เพิ่มทักษะความชำนาญในการใช้อาวุธปืนให้มีประสิทธิภาพสูงการยิงปืนของข้าราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีผู้เข้ารับสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านอบรมเพิ่มทักษะการใช้อาวุธปืนและการยิงปืน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ให้ปลอดภัยทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น จึงถือว่าและการยิงปืนของข้าราชการตำรวจ ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย และปลอดภัย สูง ขอให้ทุกคนตั้งใจเอาใจใส่ในการฝึกอบรม เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองและประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน วันกลับเปิด
ใช่
วันนี้แล้วก็เปิดแล้วก็
เออแล้วก็ค่อยมีต่างๆเออ
เอาสั่งแถวตรง
สั่งแถวตรงครับ
เดี๋ยววัน วันจันทร์ก็ฝึกต่อใช่ไหม
วันจันทร์ต้องมาฝึกต่ออีกแล้ววันจันทร์
ยกมือ โอ้น้อยมากตำรวจเราดูดูการยิงนะ
ผู้ฝึก เอาผู้ฝึก
ครับยี่สิบห้าเมตรครับยี่สิบห้าหลา
ยี่สิบห้าหลา
ครับผม
ไม่ได้ ถ้ายิงไม่ดีโทษปืนนะ
อาจารย์ครับปืนจะเอียงซ้ายหน่อยนึงครับ
นะ
ไม่รู้เป้าไหนเป้าคน
เป้า เป้ากลมเป้ากลม
นะครับ แต่ละเป้าบนหัวเป้ากรุณาบอกนิดนึงว่า
ตัวนี้ ตัวนี้เขียน
ครับผมใช้เวลาอีกไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ให้เวลาอีกไม่เกินหนึ่งนาที
<laughs>
เป้ายิงเล่นนะครับ
จะหมดหรือไม่หมดก็ต้องวางนะครับ
ห้านัดบรรจุ
แล้วเราเรายังยังไม่ต้องขึ้นต้องถ้าเราวาง
ยิงเร็วนะครับ เดี๋ยวยิง ห้านัดบรรจุ เปิดโม่อัดปอก ส่งด้วยนะครับกองไว้ดีๆ เสร็จแล้วถอยออกมา
เราไม่จำเป็นต้องว่ายิงลูกจริงนะอยู่ว่างๆพยายามซ้อมไดไฟ นะ กำมือให้แน่นหลักการมีอยู่นิดเดียวการยิงปืนพก คือตอนลั่นลั่นไปแต่ต้องลั่นให้โดยไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยนะ สามนิ้วข้างล่างกำด้ามปืนให้แน่น นิ้วที่เหนียว นิ้วที่นิ้วนิ้วชี้ที่เหนียวเนี่ยบีบบีบเข้ามา จนให้แล้วก็ศูนย์ก็บังคับไว้ที่เป้าจนให้มันลั่นโดยไม่รู้ตัวอย่าไปคิดว่าพอศูนย์อยู่ที่เป้าแล้วกระตุกเลยอย่างนี้ ออกทุกลายนะพยายามบีบบีบค่อยๆบีบให้มันลั่นเองไม่รู้ตัวนี่คือหลักการยิงปืนพกแค่นั้นนะไม่มีอะไรยาก อยู่พยายามว่างๆก็เล็งไดไฟไดไฟไปเรื่อยๆนะ การยิงทุกระบบไม่ว่าระบบ เอ็น อาร์ เอ ระบบ พี วี ซี ระบบ การ ยิงฉับพลัน